สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนที่อยู่ที่ไทยที่ต่างประเทศนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ที่อยู่ฝรั่งเศสนะคะ เนเธอร์แลนด์ เจอร์ซีย์นะ แล้วก็ ไนแลนด์อังกฤษนะคะเอาทุกประเทศเลยนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมจ๋าก็ขอสวัสดีนะคะ วันนี้เนาะจ๋ามีแนวทางมาฝากถ้าใครอยากถูกหวยนะ เอาง่ายๆนะคะ นามการถูกหวยเนาะก็คือว่าให้ตามเจ้าไหนก็เจ้านั้นตามไปแบบว่าสมมตินะ อันนี้จากแค่สมมตินะคะ ว่าสมมติว่า เอฟ ซี อ่ะ ตามชุดแพนๆใช่ไหมอ่ะถ้าตามแพนๆงวดนี้อาจจะหลุดแต่งวดต่อไปนะคะ อาจจะเข้าชุดสามตัวตรงก็ได้ อันนี้อันนี้คือเป็นเป็นแค่คำแนะนำนะคะ อันนี้คือจะไม่ได้ บอกว่าต้องอย่างนี้อย่างนี้ต้องตามอย่างนี้ไม่ใช่นะคะ แต่ว่าจะแนะนำเฉยๆ เดี๋ยววันนี้นะคะมีแนวทางนะคะมาฝาก เอฟ ซี ซึ่งถ้าจับได้ก็ ถูกนะคะ จับได้ก็ถูกถ้าจับผิดก็ผิดไปแต่ว่าจ๋าก็ลองจับให้ด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เผื่อว่า เอฟ ซี จะชอบ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้จ๋านะคะ มีของเจ๊พร มีอาจารย์แอดชัยชัยพารวยนะคะ แล้วก็หลายๆที่มาหลายๆสำนักเลย เดี๋ยวจ๋าจะลงให้ในวันนี้ ก็ใกล้วันแล้วนะคะที่ผลฉลากกินแบ่งมันจะออกเนาะเดี๋ยวเรานะคะมาดูแนวทางกันก่อนนะคะ มาดูชุดแรก จะเป็นของแอดชัยชัยพารวยแอดชัยชัยพารวยงวดนี้นะคะจะเด่นหนึ่งกับสองซึ่งของแอดต้อมเองก็ บอกแล้วนะคะว่าให้วิ่งสองอ่ะถ้าสองนะคะเพื่อนๆชอบสองอะไรถ้าเด่นหนึ่งกับสองถ้าเน้นสองนะอ่ะมาดูตัวจับนะคะเดี๋ยวขอไป ช่วงนี้ลมแรงมากนะคะอากาศเปลี่ยนแปลงด้วยแล้วจ๋าก็เออเป็นไข้ด้วยนะคะมาดูนะคะ อ่ะถ้าถ้าตัวเลขที่ให้มาจะมีสามมีห้ามีสองมีหนึ่งใช่ไหมอ่าถ้าจับนะคะตัวจับจะจับที่สองหนึ่งห้า สามหนึ่งห้าแล้วก็จะเพิ่มนะคะตัวจับอันนี้ตัวจับที่แอดเขาจับมาให้สองชุดส่วน สาม สอง หนึ่งเนี้ยเป็นตัวจับที่จ๋าจับเพิ่มคืออยากจับให้มันหมดทุกชุดกลัวมันออกป่องขาดถ้าเป็นถ้าเป็นภาษาที่บ้านเนาะเขาเรียกป่องขาดใช่ไหมอ่าแต่ก็อย่างนี้แหละนะคะเราต้องการไว้ทุกทางนะคะส่วนสองตัวอันนี้นะคะแอดชัยชัยจับให้หนึ่งห้าสามห้าแต่อยากให้เพื่อนๆนะคะจับให้หมดอ่าสามห้า อ่าห้าหนึ่งก็อย่าลืมหนึ่งสองแล้วก็สองสามแล้วก็นี่ด้วยนะคะสามหนึ่งด้วย อ่าอันนี้ เอฟ ซี โอเคนะคะ อ่าก็อย่าลืมนี้ด้วยนะสองห้าด้วยนะเพราะว่าเป็นตัวจับที่ค่อนข้างว่าอยากให้ เอฟ ซี อ่ะดูไว้เป็นแนวทางอันนี้นะคะเป็นของแอดชัยชัยต่อมา ของเจ๊พรนะคะ แนวทางของเจ๊พรงวดนี้นะคะชุดสองตัวที่ลงมานะคะจะมีสี่สอง หกห้า สองสาม หนึ่งสี่แล้วก็สามเจ็ด ห้าชุดนะคะชุดสองตัวของเจ๊พร อ่าจะมีอยู่ห้าชุดเพื่อนๆก็อย่าลืมคู่ต้นนะอย่างสี่สองก็สองสี่ หกห้า ห้าหก สองสาม สามสอง หนึ่งสี่ สี่หนึ่งแล้วก็สามเจ็ด เจ็ดสาม อ่าแต่ถ้าถามว่าชอบนะถ้าสองมาเพื่อนๆก็ดูไปนะคะอ่าสองมาก็จะเป็น อ่าสองสามกับสี่สองอะไรประมาณนี้นะคะอันนี้ของเจ๊พร ต่อมาตัวจับอ่าตัวจับจะมีทั้งหมดอ่ะสามแนวทางสามที่มานะคะมาดู สำหรับเลขตัวจับนะคะที่จะเอามาฝากอันนี้นะคะ confirm ว่าตั้งแต่งวดวันที่หนึ่งเดือนเจ็ดนะคะหนึ่งเดือนเจ็ดอ่าถ้าจับออกมานะเลขสี่ตัวนี้จับออกมาจะเข้าทั้งหนึ่งเจ็ดกับหกหนึ่งใช่ไหมบนล่างเลยงวดต่อมานะคะอ่าสิบหกเดือนเจ็ดนะคะ เข้าห้าสามจะเข้าชุดสองตัวนะคะห้าสามงวดนี้นะคะวันที่หนึ่งเดือนแปดเนาะอาจับออกมาทั้งหมดหกหางนะเลขสี่ตัวจับออกมาหกหางจะมีสี่ห้า สี่ศูนย์ สี่แปดใช่ไหมคะห้าแปด ห้าศูนย์แล้วก็ศูนย์แปดนะคะ อ่ะอันนี้ เอฟ ซี ดูไว้ก่อนนะคะ แล้วนะ อันนี้ตัวจับใช่ไหมแล้วคราวนี้อ่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจ๋าจะบอกว่าอ่าตัวจับอะเลขตัวจับอะมันมันมันไม่มีตัวชนนะคะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆชอบตัวไหนอะก็ให้ลุ้นนะให้ลองลุ้นดูก่อนนะคะ หรือว่าแคปไว้นะคะเวลาหวยออกใช่ไหมแคปไว้ก่อนแล้วพอเวลาหวยออกเราก็มาดูว่า อ่าตัวจับอะชุดลักษณะเนี้ยชุดเนี้ยนะคะหรือแอดท่านเนี้ยให้ตัวจับแบบนี้มาแล้วถ้างวดต่อไปเพื่อนๆอยากได้อ่าเราก็จะมาคอมเมนต์แล้วเดี๋ยวจ๋าจะตามให้ถ้าตามเจอก็จะได้ลุ้นกันต่อไปต่อมานะคะสำหรับแนวทางนี้เป็นตัวจับเช่นกันงวดที่แล้วบอกว่าจับได้นะคะให้มามีสี่มีสามมีห้ามีศูนย์จับออกมางวดที่แล้วจับออกมาจะมีสี่ศูนย์ห้า ศูนย์ห้าสามแล้วก็มีศูนย์ห้ากับห้าสามใช่ไหม แล้วเข้าชุดสามตัวสองตัวเต็มๆเลยแล้วงวดนี้นะคะอ่าอันนี้เข้าสี่ศูนย์ห้ากับห้าสามใช่ไหมแล้วงวดนี้นะคะมาดู ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะต้องมาอันนี้แอด confirm ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องมาแต่แต่ไม่ใช่จ๋านะคือเจ้าของข้อมูลบอกนะคะอ่ามาดูนะคะถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องมามีตัวไหนบ้างจับนะคะจะมีอ่าเก้าสองห้า สองหกเจ็ดนะคะเก้าสองห้า สองหกเจ็ดแล้วก็สองห้ากับหกเจ็ดอ่ะอันนี้นะคะชุดสามตัวชุดสองตัว เพื่อนๆอย่าลืมนะคะว่าถ้าสองมาซึ่งในคลิปที่จ๋าจับเลขชุดสองตัวให้อ่ะถ้าสองมาเนาะจ๋าฟันที่สองสาม สองสี่ สองห้าแล้วก็สองเจ็ดเออนะคะแล้วเพื่อนๆอ่ะดูไว้นะคะดูไว้ก่อนถ้าที่จริงอ่ะเราถ้าเรา ตัดชุดสองตัวได้หมดก็ดีแต่ว่ามันจะหลายชุดใช่ไหมอ่ามันจะหลายชุดแต่งวดนี้ก็ต้องรอผลให้ เอฟ ซี แคปไว้ดีกว่านะคะ ต่อมาอีกหนึ่งชุดสุดท้ายของวันนี้นะน้าหนวดใจดีนะคะดูไว้เป็นแนวทางน้าหนวดใจดี เดี๋ยวเรามาดูนะคะงวดวันที่หนึ่งเดือนหกตั้งแต่งวดวันที่หนึ่งเดือนหกเลยหนึ่งเดือนหกนะคะ มาดูนะคะเข้านะ อ่าผลออกนะคะบนล่างนะเข้าศูนย์สอง งวดวันที่สิบหกเดือนหกนะเข้าเก้าสอง งวดวันที่หนึ่งเดือนเจ็ดนะคะเข้าหกหนึ่ง งวดวันที่สิบหกเดือนเจ็ดเข้าเหมือนกันห้าสาม แล้วงวดวันที่หนึ่งเดือนแปดนะคะ เอามาดูนะคะเลขที่ให้มาจะมีห้ามีเจ็ดมีหกใช่ไหมคะมีสามตัวมีห้ามีเจ็ดมีหก แล้วคราวนี้จับออกมาจะได้เจ็ดหกห้าหกแล้วก็ห้าเจ็ด อ่ะอันนี้นะคะตัวจับออกมา แล้วคราวนี้เพื่อนๆดูนะคะมันมีตัวชนอยู่ว่าอ่ะ ชุดนี้นะคะให้เพื่อนๆดูว่าหกเจ็ดนะ และคราวนี้ตัวจับนะคะตัวจับชุดนี้ก็เหมือนกันนะคะถ้าถ้าตัวจับอ่ะ ชุดนี้ก็หกเจ็ดเช่นกันอ่ะอันนี้นะคะฝากไว้ให้ดูเป็นแนวทางเฉยๆนะเผื่อว่า เอฟ ซี จะเอาไปเสี่ยงโชค อ่ะ โอเคนะคะถ้าเพื่อนๆอยากให้จ๋าไปตามเจ้าไหนหรือว่าอยากให้จ๋าหาแอดท่านไหนเป็นพิเศษนะอ่าเดี๋ยวเพื่อนๆนะคอมเมนต์มาคอมเมนต์มาได้เลยแล้วถ้าแบบว่ามีข้อมูลหรือว่าหาแนวทางหาอะไรเจออย่างเงี้ยเดี๋ยวจ๋าจะลงให้เลยนะคะเดี๋ยวยังไงวันนี้จ๋าก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมขอบคุณนะคะที่เป็น เอฟ ซี เอฟ ซี จ๋าเรื่อยมาเลยนะคะยังไงก็ไม่ทิ้งกันเนาะถึงแม้ว่านะคะเลขบางงวดอาจจะเข้าบางงวดอาจจะหลุดก็ต้องขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านนะคะสุดท้ายนี้ขอให้เฮงในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมนะคะอย่าลืม เลขพี่สาวด้วยนะคะคือเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปต่อไปจ๋าจะลงให้เนาะเป็นแบบว่าอธิษฐานนะอธิษฐานแล้วเราจะเห็นตัวเลขเดี๋ยวเพื่อนๆมาดูพร้อมกันนะคะว่าเห็นเป็นเลขไหนสุดท้ายนี้ขอให้เฮงนะคะสวัสดีค่ะ